กลับมาอีกครั้งสำหรับการรีวิวอุปกรณ์เกี่ยวกับกาแฟ วันนี้เราอยู่กับ Cosmo G64 นะครับ เครื่องบด 2 ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทาง Worldwide Coffee ผลิตออกมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ วันนี้มาอยู่กับผมทั้ง 2 ตัว 2 สีนี้เลยครับ ในปัจจุบันนะครับเครื่องบดที่เรียกว่าเป็น Single Dose นะครับออกมาเยอะแยะมากมายหลายรุ่น แต่ที่นิยมในท้องตลาดทั่วไปนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าถึง 20,000 บาทนะครับ ซึ่ง Cosmo G64 2 ตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับทั้งสีขาวทั้งสีดำก็อยู่ใน range นี้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งเครื่องบด Single Dose นะครับก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ชอบลองเมล็ดกาแฟใหม่ๆแบบหลากหลายนะครับหรือว่าร้านขนาดเล็กแม้กระทั่งใช้ในบ้านแบบผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่ง Cosmo G64 ทั้ง 2 เครื่องนี้นะครับผมได้ทดลองใช้งานมาแล้วประมาณ 1 เดือนนะครับมี 2 ดีไซน์ด้วยกันที่เพื่อนๆเห็นนะ2ดีไซน์แล้วก็ 2 สีนะครับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับสเปคเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ต่างกันที่ดีไซน์เท่านั้นเองครับตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบเฉียงนะครับแล้วก็เป็นสีขาวซึ่งแบบเฉียงก็มีทั้งสีขาวและสีดำฝั่งนี้จะเป็นแบบทรงตรงนะครับเป็นทรงตรงก็มีทั้งสีขาวและสีดำเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบความพอใจของแต่ละคนนะครับว่าจะชอบทรงแบบไหนซึ่งทั้งสองแบบนี้นะครับแบบตรงและแบบเฉียงจริงๆแล้วแทบไม่ต่างกันเลยนะแต่แบบเฉียงเนี่ยถ้าตำแหน่งของเฟืองนะครับมันอาจจะเฉียงเล็กน้อยนะครับอาจจะมีผลต่อเรื่องของผงกาแฟที่มันไหลลงมาสะดวกกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่ใครชอบแล้วกันนะเอาละมาดูเรื่องของน้ำหนักกันบ้างนะครับทั้ง2ตัวน้ำหนักก็ถือว่าหนักใช้ได้เลยนะครับแต่ไม่ถึงกับหนักมากนะครับขนาดก็กระทัดรัดไม่เกะกะนะครับพกพายกไปไหนสะดวกนะ อย่างนี้นะครับ และต่อมาก็คือจุดเด่นของเครื่องนี้นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อตัวไหนจะเป็นดีไซน์แบบไหนสีไหนนะครับเขาจะมีมาให้ทั้งยางตบแล้วก็มี โถสำหรับใส่เมล็ดกาแฟมาให้นะครับเรียกว่าซื้อ1เครื่องได้ทั้ง2แบบเลยใครถนัดใช้แบบไหนก็เลือกใช้เอาได้ตามสะดวกเลยครับบางคนอาจจะใส่เมล็ดครั้งละเยอะๆนะครับโถนี้ก็บรรจุเมล็ดได้ประมาณ100 กรัมนะครับอาจจะใส่ทิ้งไว้เลยแล้วก็บดออกมาทีละครั้งหรือใครที่ชอบเปลี่ยนเมล็ดกาแฟบ่อยๆเปลี่ยนแบบเป็นครั้งๆไปก็สามารถใช้แบบเป็นยางตบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สะดวกดีนะตัวยางตบเขาก็มี มาให้แบบนี้นะครับ ซึ่งวัสดุค่อนข้างโอเคเลยก็มีฝาปิดตรงนี้นะครับอันนี้คือเรื่องของดีไซน์โดยรวมนะซึ่งนอกจากตัวเครื่องนะครับ อุปกรณ์ที่เขาแถมให้มาในกล่องก็มี dosing cup นะครับแบบนี้แล้วก็มี dosing ring มาให้ด้วย เรียกว่าสะดวกมากๆนะครับในการทำงานใครจะทำเป็นเอสเปรสโซ่หรือว่าทำเป็นกาแฟฟิลเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ใดๆนะครับ ก็สะดวกเจ้า dosing cup ตัวนี้นะครับเขามีรูมีหู ด้านข้างด้วยนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยเราสามารถวางเกี่ยวลงไปกับตัวสลักตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวเครื่องเขาก็จะมีสลักก็ง่ายสะดวกนะครับ แล้ว dosing ring ตัวนี้ก็สามารถวางเข้าไปที่ ด้านบนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้ผงกาแฟที่ไหลออกมาเนี่ยมันไม่กระจัดกระจายเลอะเทอะแล้วก็เสียน้ำหนักในการทำงานนะครับ อย่างเราใส่กาแฟลงไปสัก 20 กรัม ก็สามารถไหลออกมาได้ 20 กรัม หรือว่าใกล้เคียงที่สุดนะครับ ไม่มีการหลุดลอดออกไปเลอะเทอะด้านนอกนะครับ ช่วยป้องกันการเลอะเทอะแล้วก็เสียน้ำหนักกาแฟด้วยนะ หรือใครจะใช้แบบนี้ก็ได้นะ นี่ครับ ใครจะเสียบ ตัว ด้ามชงเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ง่ายดี แล้วก็วาง dosing ring ลงไป นี่นะครับก็เป็นขนาด 58 มม. ตัวนี้ก็จะมีแม่เหล็ก นะตัว dosing ring เนี่ยเขาก็จะเป็นแม่เหล็กบางๆนะครับ สามารถครอบลงไปได้นะนี่ นะครับ ครอบที่ตัวด้ามชงได้เลย เสียบเข้าไปแบบนี้ แบบนี้ก็สะดวกในการทำงานเช่นเดียวกันนะครับ ได้ทั้ง2แบบ ทีนี้เรามาดูใกล้ๆกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับจุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ผมให้ดูตัวเครื่องสีขาวนี้นะครับ ก็เสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวปลั๊กนี้เขาก็ดึงออกได้นะ ไม่ได้ติดกับตัวเครื่องเลยนะครับ ก็สะดวกในการเคลื่อนย้ายยกไปมานะครับ สามารถดึงออกได้ ส่วนสวิตช์นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับควบคุมการทำงาน ถ้าเราเสียบปลั๊กแล้วไฟก็จะติดนะครับ ทั้ง2รุ่นก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยตรงนี้นะครับ จุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือมีปุ่มสำหรับปรับรอบของเฟืองบดได้ด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่ 600 รอบต่อนาทีนะครับ ไปจนถึงสูงสุดก็คือ 1,400 รอบต่อนาทีนะครับ เหมาะกับการใช้งานได้ทุกรูปแบบทุกประเภทนะ ซึ่งอย่างเวลาถ้าเพื่อนๆทำกาแฟแบบฟิลเตอร์นะครับ เราก็ไม่อยากให้ผงมันฟุ้งกระจาย แล้วก็ไม่อยากให้รอบมันเร็วเกินไปเพื่อควบคุมเรื่องของกลิ่นเรื่องของอโรมานะ แล้วก็รสชาติที่ดีกว่านะครับ ฉะนั้นเราก็อาจจะใช้รอบต่ำประมาณสัก 600 หรือว่า 800 ในการบดนะทำให้ผงสม่ำเสมอไม่ฟุ้งกระจายนะครับ ส่วนถ้าใครใช้งานแบบเอสเปรสโซ่นะครับ ก็อาจจะต้องการความเร็วความละเอียดนะ ก็สามารถปรับขึ้นไปที่ 1,200 รอบต่อนาที หรือว่า 1,400 รอบต่อนาทีได้ ตรงนี้เป็น stepless นะครับ สามารถหมุนได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดู นะครับ นี่นะ อันนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ600รอบต่อนาทีนะครับก็จะเบาหน่อยนะเสร็จแล้วเราก็เร่งขึ้นได้เลย นะเรียกว่าใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ แบบนี้ได้เลยนะทีนี้มาดูเรื่องของเบอร์บดกันบ้างนะครับตัวนี้เขาก็จะมีตัวเลขตั้งแต่0ถึง9นะครับละเอียดที่สุดก็คือ0แล้วก็หยาบที่สุดคือ9เรียกว่าตอบโจทย์ทุกรูปแบบของการบดกาแฟนะครับไม่ว่าจะอุปกรณ์ไหนๆความละเอียดเท่าไหร่นะครับก็เลือกได้เลยซึ่งแต่ละช่องนะครับระหว่าง0ไป1นะก็จะมีย่อยๆอีก10เบอร์นะครับเป็น stepless เหมือนกันนะก็สามารถปรับได้ง่ายนะครับอย่างช่วงของเอสเพรสโซ่นะครับก็ขึ้นอยู่กับระดับการคั่วของเมล็ดกาแฟต่างๆนะถ้าคั่วอ่อนก็จะอยู่แถว0ถึง 0.5 ประมาณนี้นะครับแถวๆนี้จากที่ผมได้ลองใช้ดูนะส่วนถ้าคั่วเข้มเนี่ยก็จะอยู่แถวๆเบอร์1เบอร์1นิดๆนะแล้วก็ฟิลเตอร์ก็จะอยู่แถวๆเบอร์5เบอร์6อะไรประมาณนี้นะครับสามารถหมุนได้ง่ายเลยนะ นี่นะครับเลื่อนหมุนเบอร์บดไปได้เลย นี่นะโอเคนี่มาหยาบสุดก็คือเบอร์9นะครับ ทีนี้ เรามาดูเฟืองกัน นะ นี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับเขาก็จะมีสลักด้านหลังตรงนี้สำหรับให้เราถอดเฟืองออกมาทำความสะอาดได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมถอดยางตบออกก่อน ปึ๊บกดตรงนี้นะกดไว้นะครับ บิดนิดเดียวนะกดเสร็จแล้วบิดก็ยกออกมาได้เลย นะครับยกออกมาได้เลยแบบนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ขยับนิดหน่อยนะครับกดไว้แล้วก็ขยับนิดหน่อย เราก็นำเฟืองออกมาทำความสะอาดได้นะครับอันนี้ก็ผมใช้งานไปประมาณหนึ่งนะครับก่อนที่จะมารีวิวก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับนี่ นะอันนี้คือการใช้งานจริงนะครับ เขาก็ไม่มีน็อตไม่มีอะไรเลยนะครับถ้ายกเว้นถ้าเราจะถอดตรงนี้นะเฟืองก็จะเป็นเฟืองขนาด64 มม.นะครับ เป็นไทเทเนียมนะครับ64 มม.ไทเทเนียม ก็ถือว่ามาตรฐานค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ถ้าเราถอดแล้วก็ใส่ จะไม่งงนะครับ จะไม่งง ขนาดของตรงนี้นะครับ มันจะไม่เท่ากัน ตัวเล็กจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งของเขา นี่ก็ใส่ลงไป ขยับนิดหน่อย ก็ลงล็อกนะครับ มันก็เด้งเป็นสปริงลักษณะแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาอีกนิดนึงนะ ก็คือนี่ครับ เขาจะมีตัวพลาสติกที่ครอบไว้ด้านบน แบบนี้นะครับ เพื่อกันไม่ให้เมล็ดกาแฟมันกระเด็นเวลาเราบดนะ นี่นะครับ มันก็กันกระเด็นได้ดีนะครับ ประกอบกับเข้าไปง่ายๆนะครับ ขยับนิดหน่อยปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ ครอบ ลงไป กึ๊บนะ ประกอบกับเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ลงล็อกง่ายๆแบบนี้เลย นะ แล้วก็ปรับเบอร์บด ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบบดกาแฟกันดูนะครับ ผมจะใช้กาแฟอยู่ที่ประมาณ 20 กรัมแล้วกันนะ โอเค กดแทนนะ ออกนิด 20 พอดีนะครับ ทีนี้ก็มาบดกาแฟกันเลย ใช้ตัว dosing ring ด้วย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะบดรอบต่ำดูนะ หมดแล้วนะครับ ลองมาชั่งดูสิ ออกมา 20 กรัมพอดีนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองนะเมื่อสักครู่นี้บดกาแฟ 20 กรัมนะครับผมลองปรับไปทั้ง speed ช้าแล้วก็เร็วนะก็อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าวินะครับคร่าวๆนะก็ถือว่าเป็นเครื่องบดตัวหนึ่งนะครับที่ผมเองได้ใช้งานจริงแล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนที่ได้ซื้อไปใช้งานแล้วใช้งานจริงๆนะครับทุกคนที่ได้ใช้งานนะครับก็ feedback กันไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเครื่องบดตัวนี้เนี่ยถือว่า ไม่สิ้นเปลืองผงกาแฟนะครับใส่ 20 ก็ออกมา 20 นะอย่างมากนะครับก็หายไปประมาณ 0.1 ถึง 0.2 กรัมเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวอันนี้ก็บดกาแฟได้ในทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนก็เอาอยู่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ทดสอบทั้งหมดนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะใช้เป็นทั้งฟิลเตอร์ทั้งเอสเปรสโซ่ในระดับราคาหมื่นกว่าๆนะครับถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ใช้งานได้ดีเป็น Single Dose อีกตัวหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับใช้งานได้ work มากๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำแล้วก็รีวิวการใช้งานให้ดูคร่าวๆนะครับส่วนใครที่ชอบแล้วก็ตัดสินใจอยากเป็นเจ้าของก็ติดต่อได้ที่ Worldwide Coffee นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างหรือว่าจะทักไปที่เพจของ Worldwide Coffee ได้คุณโอมนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับคุณโอมก็ service ดีมากการรับประกันก็หายห่วงนะครับตัวนี้รับประกัน1ปีนะมีปัญหาอะไรก็ติดต่อที่ Worldwide Coffee ได้นะครับมีหลายสาขาทั่วประเทศแล้วก็อย่างผมเองอยู่ที่เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ก็มี Worldwide Coffee แล้วนะก็สะดวกมากๆแนะนำครับสำหรับใครที่ต้องการเครื่องบดแบบ Single Dose ดีๆสักตัววันนี้อร่อยกับบอยมารีวิวแล้วก็ทดสอบให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Cosmo G64 ทั้ง2ตัวนี้ก็ไปหาซื้อไปโดนกันได้ครับวันนี้อร่อยกับบอยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ